วะ
ไอ้ไบร์ท
ไอ้ไบค์เหรอ
บายบายบายจุกไร
มึงดู
<laughs> สุพิชยาผู้หญิงเหรอ
ไม่เป็นนอนไลฟ์วะ
สุพิชยา
โอ้โหให้กูตั้งจุดให้กูตั้งเกมยังไง
ผู้หญิงชัวร์ ผู้หญิงชัวร์
อืมผู้หญิง
ไอ้กูเล่นตัวนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นตัวหลักเออผมว่าเล่นตัวหลักเอง
เฮ้ยเนี่ยตัวกูมันเป็นตัว support ไอ้เหี้ยตัวกูอะ
ตัวนี้แม่งมีค้อน
ไอ้ใบนักสืบตัวทำอะไรได้วะนักสืบ
ไม่รู้
อ้าวแย่
นักสืบ wind walk ได้เว้ย skill wind walk ได้สามารถหายตัวได้
อ๋อเทพว่ะ
มันปาระเบิดอะระเบิดควัน
wind walk กับระเบิดควัน
เอ้ยไอตัวหลักไอตัวธรรมดามันมีนกหวีดว่ะ <laughs> ตอนแรกเป็นค้อน
ใช่ มีนกวิ่งจริงๆมันจะ buff เว้ยมันจะ buff ให้เราวิ่งไวขึ้นกับมีไอ้นั่นอะค้อนทุบแล้ว stun
อ๋อ แต่หยิบค้อนมาแล้ว
แมวเลือดรถ
อืม เฮ้ยไม่รู้ดียังวะโชว์นี่ผู้มีประสบการณ์
แมวไม่ตายอะ
เสือรอบนี้ สุพิชยาหนึ่งสองสามสี่
สุวิชยาว่ะ ผู้หญิงชัวร์100%ว่าเราต้องยอมแล้วว่ะ
เข้ม เข้มอีกปะเนี่ย
มาเล่นโดน
เข้มน่าจะเข้มว่ะดูจากเลเวลหรือเปล่าวะเลเวล
กูเอาโดน
เดี๋ยวผมดูห้อง
ไอ้เหี้ยเยอะเยอะ
มึงตายเลยไม่ได้โดนพังเลยเหรอน่ะ
ยัง อยู่ พังไอ้สัสมันอยู่ห้องล่าง
เดี๋ยวผมดูห้องห้องอะไรวะเนี่ยมันบางตัวอักษรวะ
เจอแล้วห้องรับแขกมีคิดป่ะนะห้องรับแขกมี
อ๋อห้องนี้มีห้องนี้มี
ไอ้เหี้ยแมวอยู่กับ
ห้อง
มาดูห้องบนอยู่
กูเหี้ยแมวอยู่กับกู
ห้องนอนห้องนอนผมดูห้องนอนห้องนอนมีห้องรับแขกเดี๋ยวไปดูให้ทั่วก่อน
เหี้ยแมวอยู่กับกูแมวอยู่กับกู ไอ้เหี้ยแมวอยู่กับกูไอ้เหลี่ยม
โอเคโอเค
มาดิเดี๋ยวกูจุกโชว์เนี่ยยังเป็นโดนเลยเนี่ยมาดิ
ห้องรับแขกมีหนึ่งชิ้นใช่ไหมห้องรับแขกห้องนอน
ห้องอเนกประสงค์ไม่มี เฮ้ยแมวไอ้เหี้ยแมวไอ้สัสไอ้เหี้ยแมววางแถบแล้วไงแมววางกับดักแล้วไง
ห้องบนขวาสุดไม่มี
กูมาดิกูจุกเนี่ยยังเป็นโดนอ่ะมึงมาดิ
น่าจะเป็นข้างนอกปะเออดูให้
มึงมาดิ
ข้างนอกอะ
ทั่วก่อน
มึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิเหยียบฉับตัวเองไงโอ้สะทุนจริงๆแมวกู ไอ้เหี้ยแล้วแม่งดิสแท็บเลยเออกูดิสแท็บแมวในการให้แมวดีบแท็บตัวเองโอ้โหเป็นไง
หลอก หลอกให้ มันหลอกให้มึงตายใจว่ามันกาก
เหี้ย 200
เฮ้ยข้างนอกยังดูไม่สุดเลยวะ
โอ้ เฮ้ยแท็บมันพังแล้วไอ้เหี้ยกูโอ้โหเป็นไงเป็นการจุกแบบเฟี้ยวๆนะ
ถ้าอยู่ห้องครัว
ไอ้คอมแถวนี้ไม่มีชิดข้างล่างไม่มีชิดมึงไม่ต้อง
มันไม่เว้นไอ้เหี้ย
มึงมาห้องรับแขกกูดีกว่าคอมห้องรับแขก
เอ้า
วิ่งไปอยู่
โดดพลาดอีกโอเคได้อยู่ ผมเก็บชิ้นแล้วมันมาแน่มันมาแน่มันมาตรงนี้แน่เอา
เอากูโดดตกไอ้เหี้ยวัดตับ
ชีสอยู่ เอ๊ะไม่มีอยู่กับพวกมึงเลยเหรอ
มาดันอยู่ดันอยู่
ไอ้อยู่กับกูอันนึงอยู่กับกูอันนึง
ไม่หมายถึงแมวอ่ะ
เดี๋ยวกูเอาลงมาเองมึงไม่ต้องสนใจ
นั่นดิแมวไปหาใครวะ ต้องลุ้นแล้ววะจังหวะนี้
กูอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม้ชก
เอาแล้วถ้าไปหายใบนะ
เกี่ยวพูดเกี่ยวจานกัน
ไอ้เหี้ยมากูไอ้สัตว์กูอีกแล้วอ่ะ อ่า
เอ้ยกูไปห้องใต้หลังคา
ข้างนอกมีใครดูยัง
ไม้ข้างนอก
โอ้ยโอ้ยตีมาตีเฮ้ยมาตีผมโอ้ยโอ้ย
ข้างนอกน่าจะมีอะทั้งนั้นอะ ข้างนอกเสร็จเมื่อไหร่ขึ้นห้องนอน
เฮ้ยตายตายกูตาย
5เครื่องไปเลย 5 เครื่องไป
กูตาย
เอ้ยอย่าเอามาทางกูดิ
ไอ้ไบ
ไอ้ชิบหาย
เทรดกูได้ปะเทรดกูได้ปะ
มันจะไม่มีได้ไงวะเหี้ยมันต้องมีดิ
อยู่ห้องนอนแล้วก็ โค้งห้านะ
เออครบแล้วนี่หว่าเหี้ยเอาห้องเรียนมาส่งกูไปแล้วไม่มีไม่ใช่เหรอวะ
ขึ้นไม่เอาบนหลังคา
มันอยู่เนี่ยมันอยู่กับพวกกูเนี่ย
ไอ้ไบร์ทมันจะเอากูมันจะเอากู โอ้ยมันจะเอาผมจริงๆมันจะเอาผมจริงๆมันจะเอาให้ได้มันจะเอาให้ได้
ไอ้โชว์ห้อง
กูกด skill
วัน
อเนกประสงค์
มาก
มาตายแล้วกูกด skill แล้วเอาปุ๊บ
ห้องอเนกประสงค์เขาอะ
ลุกไปนะ
ๆไม่
ไปแล้ว
ประเด็นคือกูมุดท่อมาแล้วไงไบร์ทไม่รู้มันจะมุดตามเอาไปจบกับมึงเอาไป
โอเค
ไอ้ไบร์ทมึงอะมันเอามึงอะมันเอามึงอะ
<laughs>
ไอ้กูขึ้นไปช่วยไปดีกว่ามึงไปดันแปลงครับ
กูหายตัวแล้วกูหายตัวอยู่กูหายตัวอยู่
กูจะไปสานต่อความแบบความฝันมึงไงไป เฮ้ยเหี้ยเหี้ยกูขึ้นมาแมวเฉยเลย what the fuck
อะ
นี่แก
สวยสวยสวยใครอยู่ห้องอเนกประสงค์ไอ้คอมนะเดี๋ยวไปช่วยดัน
อยู่กับกูอยู่กับกู เอ้ากูปิดประตูตัวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เข้มมากไม่เข้มมาก
เรียบร้อยดิเอ้ากูปิดประตูตัวเอง
ไม่เข้มมากไม่เข้มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
กูนึกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบล้มไม้ไอ้เหี้ย
ไม่เข้มมากไม่เข้มมาก
เอากับมึงก็เนี่ย
เอาโชว์โดนจับเอ้ยมันว้าไปหามันว้าไปหาคอม
ก่อนกูเนี่ย
มัน warp มามัน warp ลงมาไอ้คอม
ส่งรามไว้ส่งรามไว้กูมีส่งราม
ไอ้บายบายเดี๋ยวเอามายัดรูเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยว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 
กูได้หลุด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  มึงเจอกูก๊อกสอง
ป่ามาทำไม
กูบอกเลยมึงเจอกูก๊อกสองไอ้โง่
เอ้ามันโดนเพื่อนได้ด้วยเหรอ
เจอกูก๊อกสองไอ้สัตว์
ไม่รู้
ปาลูกบอลใส่ไว้
ไปแล้ว เฮ้ยกูเหยียบชับกูเหยียบชับไอ้เหี้ยกูเหยียบชับกูกดโล่ก่อน
เฮ้ยไวมากไวมาก
มีเค้กเหรอวะ
ดันสองคนโคตรไวอ่ะเออเดี๋ยวไปหาเค้กด้านบนด้านบนห้องอาหารน่าจะมีอ่ะ
โอ้มันเอากูยับเลยไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นอะไรกับกูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกู trade ให้กู trade ให้
ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรกับกูดิ
มามาได้มาได้มาได้
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไล่กูไม่หยุดเลย
เฮ้ยโกยา
ไปโยไปโย
เฮ้ยกูจะตาย
เออสวย
ต้อง trade ต้อง trade โอ้ย
เฮ้ยได้ได้สวยสวยสวย
รู้อยู่ไหนอะ
แดกนมแล้วกูแดกนม
โอ้โหแล้วรู้อยู่นู่นไอ้สัตว์
เอ้ากูเหยียบกับดักอ่ะ
อยู่กับแมวเลย กูหิวได้
เออปลาปลาสวย
นี่เอาผลไม้ไปแดก
ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันไม่โคตรหาเลยวะ
เป็นเกมที่แมวรังแกแมวเป็นเกมแบบเซอร์โดนรังแกเอ้ยไม่ใช่แมวโดนรังแก
เออ หนูรังแกแมว
กูแดกนมแบบเหี้ยเลยเด็ก
ไอ้เหี้ยอยากปั่นอะแล้วฆ่าแมวแม่งเลยไอ้เรื่องจะตายเลย อุ้ยจะตายแล้วว่ะอุ้ยเฮ้ยเหยียบกลับเหยียบกลับสวย
ไวโลไวโลเรียมไวโล
ขอกินนมก่อน
ไอ้เหี้ยแมวกดโกรธไอ้แมวกดพลังไอ้เหี้ยกูมีซ่อมมึงมา
ขอกินนมก่อน
กูปาแม่งเลย
ไหวตัวอยู่
ปา
เดี๋ยว
ทำกับกูทำไมมึงปาใส่กูได้
เอ้าไอ้ยทำไมมันชอบไม่เอากูมันจะเอากูไอ้เหี้ยมันตามกู
มึงปาใส่กูพวกเชี่ย
มาห้องอื่นแล้วมาห้องอื่นแล้ว
ชนะแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรหรอกแมวตัวนี้
โอ้ยเกือบโดนแล้วไง
เฮ้ยระเบิดต้องรีบจุดมันแมวมันจุดระเบิดไว้
กูจุดเอง
มึงจุดทำไมไอ้เหี้ยมันโดนกดไอ้สัส
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ย กูเปิดเองไอ้สัตว์ไม่ต้องออก
เออสวยสวย
ง่ายเกินอันเนี้ย
เอออันนี้ไม่เข้มมากอันนี้ไม่เข้มมาก
เหี้ยแมวกระโปรง
โอ้ยแต้มกูน้อยสุดเลยอะไรอ่ะ มันทำอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ค่อย
ยังดีนะที่แต้มมึงเนาะเยอะกว่าแมวไอ้สัตว์งั้นฮาอยู่
เออกูไม่ได้ทำอะไรหรอวะ
เฮ้ยกูเลเวลจะเลเวล12แล้วมันต้องเลเวล12ถึงจะลงแรงได้
กลับไปที่ทีมอ้าวอะไรวะเนี่ย
เริ่มตี้ดอกปิ้งเหรอ
ไอ้เชี่ยกูตกใจนึกว่ามีคนโทรมาแต่ก่อน